สวัสดีค่ะ อาจารย์ก็ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับองค์การและการจัดการ ในบทนี้จะมีประเด็นเนื้อหาประกอบด้วย เจ็ด เนื้อหาด้วยกัน ประเด็นที่หนึ่ง เราจะพูดถึงเรื่องของความหมายองค์การ ประเด็นที่สอง องค์ประกอบโครงการ ประเด็นที่สาม วัตถุประสงค์ขององค์การ ประเด็นที่สี่ การแบ่งประเภทและขนาดขององค์การ ประเด็นที่ห้า ความหมายของการจัดการ ประเด็นที่หก ความแตกต่างระหว่างการจัดการและการบริหาร ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่เจ็ดนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องกระบวนการจัดการ เนื้อหาในบทนี้นะคะ เนื่องจากว่าในเรื่องของการจัดการองค์การปัจจุบันถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เราจะต้องมีการจัดการองค์การ ไม่ว่าจะเป็นองค์การที่เป็นภาครัฐภาคเอกชน หรือในมหาวิทยาลัยเองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนองค์การเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ที่มีเปลี่ยนแปลงไป ยิ่งตอนนี้นี่เป็นยุคของ Thailand สี่จุดศูนย์ ด้วยซ้ำด้วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการที่เราจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาองค์การให้มันดียิ่งขึ้น มาดูในเรื่องของหัวข้อแรกนะคะ ความหมายขององค์การ องค์การภาษาอังกฤษตรงกับคำว่า organization ในเรื่องของความหมายขององค์การนั้นได้มีผู้ที่ให้ความหมายไว้อย่างน่าสนใจนะคะ เป็นนักวิชาการที่ให้ความหมายเอาไว้ทั้งไทยและต่างประเทศ มาดูความหมายแรกนะคะ ท่านวิเชียร วิทยาอุดมได้ให้ความหมายเกี่ยวกับความหมายขององค์การไว้ว่า เป็นกระบวนการที่ในเรื่องของการจัดระบบกิจกรรมที่เกิดขึ้นในองค์การนะคะ ดูในเรื่องอะไรบ้าง ภาระหน้าที่นะคะ ดูเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นสมาชิกขององค์การด้วยกันนะคะ ดูในเรื่องของทรัพยากรต่างๆ ที่มีส่วนสอดคล้อง และเป็นส่วนที่เป็นปัจจัยเกี่ยวข้องในการพัฒนาองค์การ อันนี้ก็เป็นท่านแรกนะคะ และนอกจากนั้นยังมีมุมมองของนักวิชาการที่เป็นต่างประเทศนะคะ ที่ได้ให้ความหมายเอาไว้ อย่างเช่นของกิฟฟินนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าองค์การเป็นการรวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ โดยที่มีวัตถุประสงค์และเป้าหมายเดียวกันในการประสานกันนะคะ จะสามารถที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้นั้นนะคะ คนจะต้องรวมกันในการช่วยกันคิดนะคะ ช่วยกันวางระบบและกำหนดเป้าหมายค่ะ อันนี้ก็เป็นความหมายขององค์การนะคะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ อาจารย์อยากจะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบขององค์การ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าในเรื่องขององค์ประกอบขององค์การนั้น เมื่อเรามีคนนะคะ เป็นบุคลากรนะคะ เป็น person นะคะ ที่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กัน ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า interaction นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ ติดต่อสื่อสารกัน เป็นลักษณะของ two way communication คือติดต่อกันสองทางนะคะ ระหว่างระหว่างผู้ร่วมงานด้วยกัน นอกจากนั้นก็มีในเรื่องของโครงสร้างหรือ structure นะคะโครงสร้างขององค์การถือเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีเนื่องจากว่าในด้านของการแบ่งภาระหน้าที่ขององค์การบทบาทต่างๆนั้นเราจะต้องมีทั้งโครงสร้างหน้าที่โครงสร้างของบุคลากรเพื่อเราจะได้รู้ว่าใครต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง ซึ่งองค์ประกอบตัวสุดท้ายนั่นก็คือวัตถุประสงค์ของโครงการภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า object วัตถุประสงค์ขององค์การถือเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญมากเราจะได้รู้ว่าองค์การนั้นจะเดินไปในทิศทางอย่างไรเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเรื่องการจัดทีมงานการประสานงานหรือเตรียมในเรื่องของทรัพยากรที่เป็นงบประมาณต่างๆดังนั้นทุกองค์การนะคะจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนและวัตถุประสงค์ตัวนี้จะเป็นตัวบอกประสิทธิภาพประสิทธิผลขององค์การได้ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในเรื่องขององค์ประกอบขององค์การเน้นย้ำอีกครั้งนะคะองค์ประกอบขององค์การนะคะก็จะมีในเรื่องของบุคลากรนะคะมีคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีปฏิสัมพันธ์ในการสื่อสารแบบ two way communication นะคะโดยที่ประสานงานกันแต่ละฝ่ายนะคะมีโครงสร้าง structure ขององค์การเราดูในเรื่องของบทบาทหน้าที่ภาระงานว่ามีโครงสร้างหน้าที่ภารกิจอย่างไรนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของวัตถุประสงค์กำหนดอย่างไรเราจะได้รู้ว่าเราจะเดินทางไปในการพัฒนาองค์การเนี่ยไปในทิศทางอย่างไรต้องมีความชัดเจนเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมต่างๆเพื่อให้สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นตัวชี้วัดของความสำเร็จขององค์การที่เกิดขึ้นนะคะ หัวข้อถัดไปนะคะจะจะพูดถึงวัตถุประสงค์ของโครงการในด้านของการศึกษาองค์การเราต้องมีการตั้งวัตถุประสงค์เอาไว้สามข้อด้วยกันค่ะข้อที่หนึ่งนะคะเพื่อสร้างคุณค่าของสังคมที่ปรารถนาข้อที่สองเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกและข้อที่สามเพื่อการดำรงอยู่และการเจริญขององค์การเรามาดูตัวที่หนึ่งนะคะเพื่อสร้างคุณค่าสังคมปรารถนาเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการให้คนที่มาใช้บริการขององค์การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะโดยที่มีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะคะอย่างเช่นองค์การที่เป็นภาครัฐก็ได้แก่หน่วยงานที่เป็นของตำรวจทหารแบบนี้นะคะก็คือสังคมปรารถนาว่าเมื่อมีหน่วยงานเหล่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตและทรัพย์สินของเราเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบนี้แหละค่ะเราจึงเรียกว่าเป็นการสร้างคุณค่าของสังคมที่เป็นสังคมปรารถนาจะให้องค์การลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเรามาดูตัวที่สองนะคะก็คือเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกนะคะเราจะดูในเรื่องของว่าองค์การนี้มีวัตถุประสงค์จัดตั้งมาเพื่ออะไร เราจะดูวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งมาเป็นหลักว่าเรามีความมามีวัตถุประสงค์ที่มุ่งหวังอยากจะให้องค์การนี้ทำหน้าที่อะไรเช่นมูลนิธิพรรคการเมืองอย่างเช่นเรามีในเรื่องของกรอบแนวคิดพรรคการเมืองว่าเรามีแนวคิดอยากจะพัฒนาประเทศในระบบการเมืองเป็นแบบสังคมแบบใดเราก็จะมารวมตัวกันอันนี้แหละค่ะเป็นความต้องการของสมาชิกที่มีคิดเหมือนกันอย่างเช่นมูลนิธิมูลนิธิกระจกเงาแบบนี้ค่ะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของคนหายแบบนี้เขาก็ตั้งขึ้นมาตามความต้องการ เน้นนะคะในเรื่องของของเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกดูความต้องการของสมาชิกเป็นหลักว่าจะตั้งองค์กรหรือองค์การเนี้ยมาเพื่ออะไรนะคะตัวที่สามค่ะเพื่อการดำรงอยู่นะคะวัตถุประสงค์ข้อนี้นะคะเพื่อการดำรงอยู่และความเจริญนะคะขององค์การเนี่ยเราจะตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ของการยึดมั่นตามภารกิจขององค์การนะคะเพื่อบรรลุเป้าหมายได้แก่อะไรบ้างองค์กรที่เป็นราชการแบบนี้ค่ะวัตถุประสงค์ของเขาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้นะคะมีความยั่งยืนด้านอาชีพแบบนี้นะคะเขาก็เป็นในเรื่องของการดำรงอยู่และเพื่อความเจริญก้าวหน้าขององค์การจะเห็นได้ว่าทั้งหมดคือวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องมีการศึกษาองค์การว่าองค์การนะคะจะต้องมีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรบ้างนะคะก็อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าคือหนึ่งเพื่อสร้างคุณค่าแรงปรารถนาของสังคมก็คือดูในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตอย่างเช่นองค์การทหารตำรวจเป็นต้นนะคะตัวที่สองเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้แก่อะไรคะพรรคการเมืองมูลนิธิแบบนี้ละค่ะนะคะเขามีความต้องการเหมือนกันมารวมตัวกันเพื่อให้เกิดภารกิจที่เขามุ่งหวังที่จะให้เกิดขึ้นนะคะต่อมาค่ะเป็นเพื่อการดำรงอยู่นะคะและความเจริญขององค์การตัวนี้ก็เช่นหน่วยงานความเป้าหมายที่เป็นภาครัฐที่อยากจะให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีเมื่อเขามาบริการมาทำงานตามภารกิจแล้วทั้งหมดก็เป็นวัตถุประสงค์ขององค์การ หัวข้อถัดมานะคะอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการแบ่งประเภทองค์การ ประเด็นการแบ่งประเภทองค์การมีหลายอย่างมากที่ในการแบ่งเรามาดูตัวแรกเราจำแนกองค์การตามลักษณะของการเกิดค่ะก็คือองค์การแบบปฐมภูมิภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า primary organization นะคะตัวที่สององค์การแบบทุติยภูมิเราจะเรียกว่า secondary organization ค่ะเรามาดูตัวที่หนึ่งปฐมภูมิเป็นองค์การในลักษณะใดที่แบ่งการเกิดก็คือมันจะเกิดจากในลักษณะของความสัมพันธ์นะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเช่นลักษณะของครอบครัวนี้แหละค่ะก็เป็นองค์การหนึ่งเหมือนกันนะคะตัวที่สองค่ะองค์การแบบทุติยภูมินะคะทุติยภูมิตัวนี้เกิดจากอะไรเกิดจากการจัดตั้งของมนุษย์ค่ะเป็นองค์กรที่เป็นบริษัทห้างร้านหรือจะเป็นส่วนราชการต่างๆค่ะอันนี้ก็เป็นการแบ่งจำแนกในประเด็นที่หนึ่งตามลักษณะการเกิด ประเด็นที่สองนะคะเราจะจำแนกในลักษณะของการจัดระเบียบภายในองค์การนะคะโดยแบ่งออกมาเป็นแบบทางการและไม่เป็นทางการนะคะแบ่งออกมาเป็นโครงสร้างในลักษณะของเป็นทางการภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า formal organization นะคะได้แก่องค์การที่เป็นลักษณะแบบใดบ้างนะคะจะเป็นลักษณะขององค์การที่มีกฎเกณฑ์แบบแผนระเบียบนะคะครอบคลุมในด้านของการทำงานไว้อย่างชัดเจนมากมีโครงสร้างที่ชัดเจนมากจะเหมาะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโครงการที่เป็นของระบบราชการนะคะตัวที่สองค่ะองค์การที่ไม่เป็นทางการ informal organization องค์การในลักษณะแบบนี้นะคะจะเกิดจากการที่มีโครงสร้างระเบียบไม่ชัดเจนนะคะในการบริหารไม่ได้มีกฎระเบียบตายตัวในด้านของการดำเนินงานของการบริหารไม่ว่าจะเป็นสายการบังคับบัญชาหรือวัตถุประสงค์นะคะไม่ได้เน้นในเรื่องของระเบียบเหมือนกับตัวที่เป็นทางการหรือ formal นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่สองนะคะในการของการจำแนกประเภทขององค์การประเภทที่สามค่ะจะยึดหลักของวัตถุประสงค์เกิดมาอยู่สำคัญสำคัญเลยค่ะอยู่สี่ข้อด้วยกันหนึ่ง องค์การเพื่อประโยชน์ของสมาชิกอันนี้ก็ดูจากจุดมุ่งหมายของสมาชิกเป็นหลักนะคะว่ามีจุดมุ่งหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเป็นจุดมุ่งหมายรวมกันอย่างเช่นสมาคมไร่อ้อยแบบนี้ค่ะเขามีจุดหมายร่วมกันเขาก็จะมีในเรื่องของการจำแนกนะคะออกมาตรงกับเพื่อประโยชน์ของสมาชิกเขาจะทำเพื่อในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของการที่เราจะทำยังไงในเรื่องของการกำหนดราคาอ้อยในในตลาดแบบนี้แหละค่ะนะคะตัวที่สององค์การที่เป็นในลักษณะของธุรกิจค่ะก็จะเป็นการรวมตัวกันอย่างเช่นสภาอุตสาหกรรมหอการค้าแบบนี้ค่ะที่มารวมตัวกันในการทำธุรกิจนะคะต่อมาค่ะตัวที่สามเป็นเรื่องขององค์การในด้านของการบริหารนะคะงานบริหารนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเรื่ององค์การของการสวัสดิภาพของประชาชนก็จะเป็นในเรื่องของการจำแนกตามวัตถุประสงค์นะคะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะต่อมานะคะการแบ่งอีกประเภทหนึ่งเราจะมาแบ่งประเภทองค์การจำแนกตามความเป็นเจ้าของประกอบการตัวที่หนึ่งเราจะดูอย่างภาคเอกชนก็จะเป็นอะไรคะนิติบุคคลค่ะที่เป็นธนาคารเป็นบริษัทต่างๆตัวนี้เราก็จะจำแนกออกมาตามลักษณะของการประกอบการของธุรกิจนั้นๆว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจไหมรัฐวิสาหกิจได้แก่องค์การโทรศัพท์การไฟฟ้าประปาแบบนี้หรือไปรษณีย์ไทยก็เป็นการแบ่งประเภทนะคะตัวที่สองค่ะเป็นภาครัฐค่ะภาครัฐเราก็จะแบ่งเป็นตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ top down policy เลยค่ะตั้งแต่นโยบายข้างบนเลยเป็นองค์กรในลักษณะของกระทรวงกรมรัฐวิสาหกิจเป็นต้นอันนี้ก็เป็นหัวข้อในเรื่องของการแบ่งประเภทขององค์การนะคะต่อมาค่ะเราจะมาดูในหัวข้อว่าองค์การนะคะความแตกต่างระหว่างองค์การภาครัฐกับภาคเอกชนมีความแตกต่างกันอย่างไรลักษณะขององค์การภาครัฐภาคเอกชนนะคะจะมีความต่างกันมากค่ะอาจารย์ก็ได้นำแนวคิดนะคะของวิศรุตทองแก้มแก้วมานะคะได้พูดถึงเรื่องของหนึ่งต่างกันเรื่องของอะไรคะเป้าหมายค่ะมีเป้าหมายนะคะซึ่งแตกต่างกัน Public Organization หรือองค์กรสาธารณะหรือองค์กรภาครัฐจะมีการเน้นประโยชน์ของสาธารณะเป็นปัจจัยสำคัญ ในด้านของการทำภารกิจหรือกิจกรรมทางด้านของการบริการประชาชนเราจะเน้นเพื่อประโยชน์ของประชาชนเช่นอะไรบ้างด้านการศึกษาด้านสุขภาพนะคะด้านสวัสดิการคุณภาพชีวิตต่างๆนะคะด้านการบริการประชาชนนะคะตัวที่สองค่ะที่แตกต่างกันคือเป้าหมายขององค์การในลักษณะของภาครัฐเนี่ยเราจะมองเป้าหมายที่คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนที่จะได้รับส่วนใหญ่เวลารัฐบาลจะคิดทำโครงสร้างโครงการอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งจะต้องเน้นถึงว่าประชาชนกลุ่มใดที่จะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดและต้องเป็นคนส่วนใหญ่นะคะ ประเด็นต่อมาในเรื่องของการแตกต่างนะคะของภาครัฐเนี่ยเป้าหมายขององค์การสาธารณะจะให้การดำเนินงานจะต้องมีในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลค่ะต้องมีความโปร่งใส อย่างเช่นงบประมาณจะใช้ในการจัดทำพัฒนาหมู่บ้านหรือพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้านอะไรจะต้องมีการนำเสนอข้อมูลผ่านเว็บไซต์ที่ประชาชนสามารถเข้าไปนะคะติดตามตรวจสอบและประเมินผลได้นะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องขององค์กรสาธารณะหรือภาครัฐนะคะในเรื่องของความแตกต่างกันระหว่างภาคเอกชนเพราะภาคเอกชนจะไม่ได้ได้มุ่งเน้นนะคะเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะจะจะเป็นเรื่องของผลกำไรของสถานประกอบการที่เกิดขึ้นว่าธุรกิจนั้นจะคงอยู่ได้ไหมบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะเป้าหมายหลักคือการขายสินค้าและบริการจะแตกต่างกันนะคะก็คือเป็นตัวเงินแต่ถ้าเกิดเป็นภาคของภาครัฐเนี่ยนะคะในเรื่องของเป้าหมายก็คือคุณภาพชีวิตของประชาชนที่มาใช้บริการหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดค่ะ ต่อมานะคะหัวข้อถัดมาเราจะมาดูในเรื่องของความหมายของการจัดการกันค่ะก็มีนักวิชาการนะคะได้ให้ความหมายนะคะไว้ที่หลากหลายและน่าสนใจสรุปนะคะที่ในเรื่องของความหมายของการจัดการมันถือเป็นศิลป์หรือเป็นเทคนิคอื่นๆที่ผู้บริหารองค์การหรือสมาชิกองค์การเนี่ยค่ะจะร่วมกันสมัครใจนะคะโดยการใช้เป็นแนวคิดนะคะในการบริหารจัดการทรัพยากรตามหลัก สี่ เอ็ม ค่ะก็จะมีในเรื่องของอะไรคะมีเรื่องของ man นะคะมีเรื่องของ money นะคะมีเรื่องของ material แล้วก็เป็นของเรื่องของ management นะคะ สี่ เอ็ม แล้วก็บวกอีกหนึ่งทีค่ะเป็นเรื่องของเวลา time นั่นเองนะคะในเรื่องของความหมายการจัดการยังมีบอกอีกสี่ประการด้วยกันค่ะก็คือเขามองในเรื่องของอะไรคะการจัดการเรื่องของแผนงานและการกำหนดแผนงานต่างๆนะคะการจัดองค์การหรือการชี้นำให้คนจูงใจให้กับสมาชิกในองค์กรดำเนินงานควบคุมองค์กรนะคะควบคุมงานที่ได้กำหนดเอาไว้ให้มีคำว่าประสิทธิภาพและประสิทธิผล และประสิทธิภาพประสิทธิผลก็วัดจากการบริหารจัดการนั่นเองว่าเป็นไปได้ตามนั้นไหมถ้าประสิทธิภาพเราก็จะวัดจาก สี่ เอ็ม กับอีกหนึ่งทีแต่ถ้าเกิดเป็นประสิทธิผลเราจะดูจากวัตถุประสงค์ของโครงการที่ได้กำหนดเอาไว้ในแต่ละโครงการหรือกิจกรรมที่จะนำมาพัฒนาหรือมาดำเนินการในองค์การนั้นๆค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นความหมายของการจัดการต่อมานะคะมาดูในเรื่องของ การความแตกต่างระหว่างการจัดการกับการบริหารสองคำนี้แตกต่างกันนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารนั้นความหมายจะดูในเชิงของวิทยาการความรู้มากกว่าที่ นิยมใช้กับการบริหารงานของภาครัฐนะคะเป็นองค์กรในภาพใหญ่ค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นการจัดการเราจะเน้นความหมายไปเชิงการกระทำการนำไปปฏิบัตินะคะนิยมใช้ในการบริหารธุรกิจนะคะมากกว่านะคะการที่จะใช้การบริหารภาครัฐเห็นความแตกต่างแล้วใช่ไหมคะว่าการบริหารเราส่วนใหญ่เราจะเน้นจากภาพว่ารัฐมีหน้าที่ในการบริหารงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างไร นะคะดูในเรื่องของขั้นตอนวิธีการกระบวนการแผนงานต่างๆแต่ถ้าเป็นการจัดการจะเป็นเชิงลึกเป็นในเรื่องของการนำไปปฏิบัติแต่ละกิจกรรมอะค่ะว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทรัพยากรอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้องอันนี้เป็นความแตกต่างระหว่างการจัดการกับการบริหารนะคะต่อมาค่ะหัวข้อถัดไปจะแสดงระดับของการจัดการค่ะการจัดการโดยทั่วไปนะคะเราจะแบ่งออกมาเป็นสามระดับด้วยกันระดับแรกนะคะถ้าเกิดมองเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะระดับสูงสุดก็คือเป็นในเรื่องของการติดตามภาพรวมนะคะอย่างเช่น ซี อี โอ ผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานภายใต้สังกัดนะคะของจังหวัดว่าแต่ละหน่วยงานแรงงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะการจัดหางานนะคะหรือมหาวิทยาลัยเองมีการดำเนินงานในหน่วยงานจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพื่อเราจะได้รู้ค่ะว่ากำหนดนะคะเป้าหมายทิศทางนะคะเชิงกลยุทธ์ให้ได้ว่าเราจะบริหารจังหวัดอย่างไรอันนี้ก็เป็นลักษณะระดับสูงนะคะต่อมาค่ะเป็นตรงกลางก็คือเป็นผู้ผู้บริหารระดับกลางหรือ middle นะคะก็คือดูเรื่องอะไรบ้างเขาจะดูในเรื่องของการวางแผนงานการบริหารทรัพยากรประสานงานกับหน่วยงานต่างๆให้สามารถทำงานในการเชิงบูรณาการเช่นอะไรล่ะคะเช่นมหาวิทยาลัยทำงานร่วมกับโรงพยาบาลแบบนี้ในการจัดเก็บข้อมูลโควิด สิบเก้า นะคะที่ตอนนี้กำลังเป็นที่แพร่ระบาดแล้วก็เป็นในเรื่องของการตอนนี้มันเรื่องของการให้วัคซีนละแบบนี้ผู้บริหารระดับกลางจะดูในเรื่องของการประสานงานวางแผนในการทำงานระหว่างสององค์กรขึ้นไปที่เราเรียกว่าเชิงบูรณาการค่ะผู้บริหารระดับต่ำสุดนะคะก็คือระดับพื้นฐานเลยก็คือเป็นในเรื่องของการดูแลหน่วยงานต่างๆดูเชิงลึกในเรื่องของการสอนงานแก่พนักงานการควบคุมงานนะคะดูว่าสตาฟเนี่ยค่ะพนักงานเนี่ยทำงานปฏิบัติงานเป็นไปได้ตามที่นโยบายนะคะของบริษัทได้กำหนดไว้ไหมนะคะอันนี้ก็เป็นแสดงของระดับการจัดการสามระดับด้วยกัน หัวข้อต่อมานะคะที่เราจะคุยกันก็คือเป็นในเรื่องของกระบวนการจัดการค่ะกระบวนการจัดการมีอยู่สี่กระบวนการสำคัญสำคัญด้วยกันนะคะกระบวนการที่หนึ่ง planning หรือการวางแผนถือเป็นสิ่งแรกมากๆเลยนะคะที่เราจะเริ่มของกระบวนการจัดการการวางแผนเนี่ยเป็นการวางกำหนดเป้าหมายเพื่อเราจะได้รู้วิธีปฏิบัติในหน่วยงานอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมีเป้าหมายจะพัฒนาคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัยในการเป็นวิศวกรสังคมแบบนี้ค่ะเราก็ต้องมีการกำหนดว่าแผนของการที่จะสร้างบัณฑิตของเราหรือนักศึกษาของเราเนี่ยให้เป็นวิศวกรสังคมรับใช้ท้องถิ่นเราจะต้องทำอะไรบ้างนี่เป็นการเตรียมการการวางแผนรวมถึงการวางแผนเรื่องของการใช้งบประมาณด้วยนอกจากการวางแผนทรัพยากรมนุษย์แล้ววางแผนวิธีการนะคะว่าจะทำแบบไหนแล้วขั้นตอนกระบวนการวิธีการนำไปปฏิบัติงบประมาณก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมต้องมีการวางแผน ตัวที่สองก็คือเป็นในเรื่องของการจัดการ ระบบการจัดการถือเป็นลำดับสำคัญของกระบวนการจัดการมากๆเลยนะคะ organizing ค่ะการจัดการเราจะดูในเรื่องของการเตรียมทรัพยากรเพื่องานจะได้สำเร็จเป็นไปตามประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมต่างๆ เพื่ออะไรคะเพื่อจะให้งานตัวนี้ค่ะเป็นไปตามการที่แผนวางแผนได้วางเอาไว้ planning มายังไงนะคะการจัดการจะต้องตาม planning ที่วางเอาไว้นะคะต่อมาค่ะเราก็ต้องมีการชี้นำนะคะชี้นำภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า leading นะคะก็คือเป็นการจูงใจการสั่งการการมอบหมายภาระงานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะสตาฟองค์กรหรือเจ้าหน้าที่องค์กรต่างๆจะต้อง ได้เกิดการชี้นำจากผู้บริหารของหน่วยงานนะคะเพื่อเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องดำเนินการตามภาระงานภารกิจอะไรบ้างนะคะโดยที่เราจะมีลักษณะของการจูงใจในการอาจจะมีการดูว่าวัตถุประสงค์ของเป้าหมายตัวนี้นะคะต้องการบุคลากรจำนวนเท่าไหร่มาดำเนินการแล้วต้องสำเร็จในระยะเวลาเท่าไหร่ สุดท้าย controlling ค่ะการควบคุมถือเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆการที่จะให้การวางแผนการจัดการหรือการชี้นำมอบหมายภารกิจเนี่ยประสบความสำเร็จเราจะต้องมีระบบการควบคุมการควบคุมมันถือว่าเราจะรู้ได้ว่าประสิทธิภาพของการดำเนินงานตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางมันสามารถดำเนินการไปได้มีภาวะปัจจัยเสี่ยงความล้มเหลวของการดำเนินงานโครงการอย่างไรบ้างก็เกิดจากการควบคุมนะคะเพราะว่าการควบคุมก็คือเป็นการดูภาพรวมทั้งหมดของโครงการค่ะว่ามันจะสามารถทำได้เป็นไปตามเป้าหมายหรือแผนที่เรากำหนดเอาไว้ไหมเช่นเราอาจจะมีการติดตามเป็นไตรมาสค่ะไตรมาสก็รายสามเดือนหนึ่งปีก็จะมีทั้งหมดกี่ไตรมาสคะมันก็จะมีทั้งหมดสี่ไตรมาสไตรมาสก็คือสามเดือนโดยเริ่มจากไตรมาสที่หนึ่งก็จะเป็นเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาตามปีงบประมาณนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของกระบวนการจัดการนะคะเด็กๆต่อมาค่ะเราจะพูดถึงบทที่สองนะคะบทที่สองเป็นแนวทฤษฎีเกี่ยวกับการจัดการองค์การนะคะเรามาพบกันในคลิปถัดไปอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่อาจารย์ทิ้งไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ